ณ โรงพยาบาลแห่งหนึ่งครับพี่ พยาบาลหมอกับคนไข้ก็คือมีนัดผ่าตัดกันด่วน ซึ่งกำลังเข็นขึ้นไปชั้น 5 เลยห้องผ่าตัดด่วน เพราะว่าคนไข้เนี่ยต้องผ่าตัดริดสีดวงทวารหนัก เจ็บมาก จากนั้นทั้งทางเนี่ย พยาบาลก็พูดว่า ไม่เป็นไร ผ่าตัดเดี๋ยวเดียวก็เสร็จ พูดอยู่อย่างนั้นแหละ วนไปอย่างนั้นจนคนไข้รำคาญ คนไข้บอกว่า ไม่ต้องมาปลอบใจผมก็ได้ เรื่องแค่เนี้ยเท่ามดกัด พยาบาลก็เลยบอกว่า ฉันไม่ได้ปลอบใจคนไข้ ฉันปลอบใจหมอ เพราะว่าหมอเพิ่งจบมาใหม่และผ่าตัดเคสนี้เคสแรก ประมาณนี้ครับ <laughs> โอ้ย งานเข้า คราวนี้ไม่รู้ว่าใครจะสลบก่อนใครเลยเนี่ย ระหว่างหมอกับคนไข้